สถานการณ์ไม่ค่อยดีเนาะก็วันนี้ผมจะมาทำ Bolognese ของสูตรของทางร้านแต่จะทำกินเอง ประมาณนี้ลุยกันเลย ขั้นแรกนะครับ ตั้งกระทะให้ร้อน เราก็ใส่น้ำมันนำเนื้อบดไปผัดให้หอมนะครับ ให้มันขึ้นฟอน ให้มัน caramelize ให้มันสวยงาม อันเนี้ยทางร้านใช้เป็นเนื้อบดของทางร้านก็คือซูวีเรานำไปซูวี 24 ชั่วโมงเพื่อให้มันนุ่มขึ้นนะแต่ถ้าเกิดไม่มีเนื้อบด ก็ได้ หรือถ้าไม่มีจริงๆก็เอาเป็น เนื้อหมูเนื้อไก่ยังได้เลย ต่อมาก็คือใส่หอมลงไป deglaze กระทะ ให้มันดูดรสชาติฟอนของเราเนี่ยขึ้นมา แล้วก็ deglaze อีกทีนึงด้วยน้ำหรือสต๊อกหรือไวน์ก็ได้ เอาที่เพื่อนๆสะดวกกันช่วยทำให้รสชาติของอาหารเราเนี่ยมันลึกล้ำมากขึ้นนะครับ ส่วนมารินาร่าที่ใส่ไปตะกี้แดงๆ สามารถใช้แมคโครก็ได้ แต่ว่าอันเนี้ยเราเป็นสูตรพิเศษของทางร้านนะครับ ต่อมาต้มเส้น ต้มเส้นเนี่ยใส่เกลือเยอะๆนะครับ ใส่ให้มันเค็มเลย ไม่ต้องกลัวเค็มจัด เพราะว่าถ้าเกิดเราใส่เส้นที่จืดลงไปในซอสที่เรารสชาติดีเนี่ย มันจะทำให้ balance มันไม่ได้ เพราะฉะนั้นอย่าไปกลัวครับใส่น้ำไปเยอะๆเลยครับ เส้นเนี่ย วันนี้เราใช้เฟตตูชินี่กัน แต่ลูกค้าสามารถใช้เส้นได้หลายชนิดเลยแล้วแต่ความชอบเลย ใช้เพนเน่ก็ได้หรือฟาฟาเล่ก็ได้นะครับ เป็นขอแค่เป็นเส้นที่สามารถดูดซอสได้เยอะก็พอ พอเส้นสุกตามแพ็กเกจแล้ว เราก็นำมาใส่ในซอสได้เลย แล้วก็ sauté มันผัดมัน แล้วก็ใส่ชีสเพิ่มนิดนึงชีสเนี่ยจะเป็นชีสอะไรก็ได้ จะเป็น มอสซาเรลล่าเพโคริโนหรือพาร์เมซานได้หมดเลยเอาที่สามารถหาได้นะครับผม ก็ประมาณนี้ sauté ทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่ามันโอเคแล้วก็คือ สั่นกระทะ sauté มันไปเรื่อยๆ จนมันได้ยินเสียงแบบอารมณ์ประมาณแจ๊ะแจ๊ะนิดนึง ก็คือจะรู้แล้วโอเคซอสซึมเข้าไปในตัวเส้นเนี่ยเรียบร้อยแล้ว ต่อมาเราก็จะใส่จานกันนะครับ ใส่จานอันเนี้ยจะเป็นความชอบส่วนตัวแล้วก็จะใส่ กุยช่ายนิดนึง แล้วก็ขูดลงไปทีด้วยชีส อันเนี้ยจะใช้เป็นเพโคริโนเป็นชีสจากนมแกะ นะครับ โอเค ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นสูตรของทางร้านเป็น Bolognese สูตรสไตล์ Steaktory เอาไว้ลองทำกันที่บ้านนะครับเผื่อใครอยู่บ้านอย่างตอนนี้ยังออกมาทานที่ร้านไม่ได้ก็ทำกินเองก็ได้ แต่ถ้าเกิด ขี้เกียจทำหรือหาวัตถุดิบไม่ได้ สั่งจากทางเราได้นะครับผมจะได้ไม่ต้องทำไม่ต้องเหนื่อยเนาะโอเค ก็ประมาณนี้ครับฝากไว้ด้วยขอบคุณครับ Enjoy กันนะครับ ใครมีข้อเสนอแนะ หรืออะไรที่อยากรู้เพิ่มเติมถามมาได้เลยนะครับ